สวัสดีครับอ่าในเอ่อเลคเชอร์แรกเนี่ยนะครับ ก็เลคเชอร์ศูนย์ละกัน เราจะไม่ได้เข้าเนื้อหาทันทีนะครับ แล้วก็ขอเอ่อยินดีต้อนรับทุกคนสู่โมดูลแรกของ เอ่อเวิร์กช็อปเกษตรดิจิทัลนะครับเอ่อวันนี้เราเอ่อใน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 สไลด์วันนี้นะครับ เราก็จะ cover เกี่ยวกับว่าเนื้อหาคร่าวๆของโมดูลแรกเราจะ cover อะไรบ้าง policy ของโมดูลแรกคืออะไรบ้างนะครับก็ผมขอเริ่มจากการแนะนำตัวเองก่อนนะครับอ่าผมชื่อรัชตะหรือก้องนะครับ ตอนนี้เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์อยู่ที่เอ่อพระนครเหนือนะครับ พระจอมเกล้าพระนครเหนือ แล้วก็อยู่คณะ ที จี จี เอส ซึ่งเอ่อชื่อเต็มก็คือ Thai German Graduate School อ่าซึ่งสอนปโทกับปเอกนะครับ ถ้าใครสนใจอยากสมัครปโทอยากสมัครปเอกกับคอมพิวเตอร์อ่าสามารถสมัครได้นะครับ เอ่อผมจบปตรีปโทปเอกมาจาก Carnegie Mellon นะครับ แล้วก็ทำงานวิจัยหลักๆเนี่ยเน้นไปทางด้านสาขาที่เรียกว่าสถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์ หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินว่ามัน เฮ้ย เราทำอะไรกันแน่นะครับ ก็เราดีไซน์คอมนะครับ สร้างชิป ผลิตชิป สร้าง memory ผลิตว่าคอมพิวเตอร์ว่าจะเอามาต่อกันยังไง ดีไซน์มันจะมาต่อกันยังไงนะครับ งานหลักๆผมก็จะทำงานร่วมกับพวกเอ่อ Intel เอ เอ็ม ดี Nvidia ซึ่งผมก็เคยไปได้ไปโอกาสไป อ่า intern กับ lab ที่นู่นนะครับ ได้พิมพ์งานวิจัยร่วมกันกับบริษัทชั้นนำอ่าที่ผมกล่าวมานะครับ รวมทั้งพวกแบบ Google แล้วก็เอ่อ VMware Research อะไรพวกนี้นะครับ งานหลักๆก็จะเป็นงานเกี่ยวกับการออกแบบชิป ทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยแล้วอาจารย์ที่แบบทำงานออกแบบชิปมาทำอะไรในนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อผมได้โอกาสทางอาจารย์ไอซ์ก็ก็ได้เชิญอ่าผมมาร่วมอ่าเพื่อเพื่อเป็นการปู background นะครับว่าเฮ้ยถ้าเราจะเขียนโปรแกรมเนี่ยเพื่อเพื่อทำงานเกี่ยวกับการเกษตรดิจิทัลซึ่งมันต้องคุยกับเซ็นเซอร์จำนวนมากนะครับ เพื่อต้องคุยกับ เอ่ออาจจะเป็น เอ่อ ระบบข้อมูลที่อื่นเนี่ยเราจะเขียนโปรแกรมด้วยอะไร แล้วก็จะจะเขียนยังไงดี จะเริ่มยังไงดีนะครับ ผมก็จะมา cover เออเนี่ยมันจะเป็นเอ่อเนื้อหาพื้นฐานมากๆมากๆเลยสำหรับการเขียนโปรแกรม อ่าประโยชน์ของมันก็คือเราจะสามารถเอาเอาเนื้อหาพื้นฐานพวกเนี้ยมาใช้ปรับ จากสิ่งที่เราอาจจะเคยรู้มาหรือไปได้ไปอ่านมาในอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วมาใช้กับงานของเราเองเนี่ยทำยังไง อันนี้เราจะมี Office Hour ของผมเองนะครับเอ่อสำหรับสัปดาห์นี้บน Discord Discord มันเป็นแพลตฟอร์มที่เอาไว้เอ่อคุยกันได้มีมันใช้เป็น text ก็ได้เป็นเหมือน ไลน์ มีแอปพลิเคชันที่ลงมือถือได้ ดีกว่า ไลน์ เยอะมากนะครับ คือเอ่อผมผมอยากจะให้ประเทศเราหยุดใช้ ไลน์ ได้แล้ว ในการทำงานมันมันมันไร้สาระนะครับ แต่ว่าเอ่อ Discord เนี่ยมันมันสามารถคุยได้มี voice channel มี text channel มันถูกผลิตมาเพื่อเพื่อให้คนเวลาเราจะเล่นเกมออนไลน์แล้วมาคุยกันนะครับ แต่ตอนนี้เอ่อด้วยความที่ตอนนี้เป็นเอ่อคลาสหลายๆอย่างเป็นออนไลน์เนี่ย แพลตฟอร์ม Discord เหมาะมากๆมากๆเลยในการที่จะทำ Office Hour สมมุติผมก็จะไปอยู่ในห้องที่เป็นห้องคุยกันได้ แล้วทุกคนก็สามารถกระโดดเข้ามาในห้องนี้ได้ สามารถถามคำถามได้ สามารถแชร์จอได้ ผมจะได้เห็นว่าเออตอนนี้ติดบั๊กตรงไหนเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็จะได้แก้ถูกนะครับ เราไม่ต้องเอ่อมันมันไม่มี textbook ที่จะต้องไปซื้ออะไรนะครับ เนื้อหาพวกนี้สามารถหาเพิ่มเติมได้ออนไลน์ทุกอย่าง ถ้าใครเออนี่คำแนะนำผมเอง เอ่อมันมีพวกคอร์สสำหรับการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นเนี่ย มาจากมหาลัยดัง ๆ อย่างทั้ง Carnegie Mellon ทั้งเอ่อ Stanford Berkeley อะไรพวกเนี้ยนะครับก็ เอ็ม ไอ ที ก็ดีเหมือนกันหมดเอ่อสามารถไปอ่านไปฟังไปดูได้นะครับ ไปเรียน อันเนี้ยมันเป็นเนื้อหาที่ดี ถ้าใครใช้ภาษาอังกฤษพอจะได้ ผมแนะนำให้อย่างน้อยไปอ่านไปดู เพื่อหาความรู้เพิ่มเติม อย่าเอาเว็บจากของไทย เพราะว่าเอ่อคุณภาพมันต่างกัน พูดตรงๆ คือถ้าถ้าสมมุติเราเราเราฟังเวิร์กช็อปอันนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็แบบมีคำถามเพิ่มเติมถามผมได้นะครับผมยินดีตอบ แล้วก็ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มผมอาจจะแนะนำคอร์สบางตัวว่าเออลองไปดูสิมันมันฟรีมันเป็นคอร์สออนไลน์ฟรีๆเลยแบบอยู่อยู่บนยูทูบอะไรเงี้ยครับแล้วเขามีแบบฝึกหัดให้ด้วยเราไปลองได้อะไรเงี้ยครับ ก็เราจะเพิ่มเติมความรู้เราเองได้ เพราะว่าเวลาในในเวิร์กช็อปนี้เวลาเราจำกัด เราสอนให้ได้หมดไม่ได้หมดทุกอย่างจริงๆเอ่อแต่ว่าตัววิดีโอที่อัดไว้ของแต่ละแต่ละ เลคเชอร์นะครับของผมเองเนี่ยผมจะโพสต์อยู่ใน YouTube Channel ของผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจะเอาให้ดูนะครับอ่าแล้วก็เว็บไซต์ของคลาสเรานะครับ ก็กรุณาเข้าไป sign up นะครับ เพราะว่าอันนี้จะเป็นที่ที่เอาไว้ให้ assignment เอาไว้เกรด เอาไว้ส่งข้อมูลทุกอย่าง อย่างเช่นผมมีอ่าทางเราอาจจะมีประกาศว่าเอ้ยอย่าลืมส่ง assignment วันนี้นะ อย่าลืมส่ง assignment ภายในวันนี้นะเอ่อจับกลุ่มกันก็คุยกันได้ทั้งใน Discord แล้วก็มี discussion ในในคลาสเว็บไซต์ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเอ่อแล้วก็ material สำหรับ module แรกนะครับ เราจะไม่ได้ cover อะไรมากมาย เราจะ cover ก่อนว่าใช้ภาษา C เนี่ยใช้ยังไงทำไมถึงต้องเป็นภาษา C ทุกคนอาจจะมีคำถามว่าทำไมเราไม่ใช้ Python ล่ะทำไมไม่ใช้ Java ล่ะทำไมไม่ใช้ภาษาแบบ Rust อะไรอย่างเงี้ยล่ะเพื่อแบบ performance ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เอ่อด้วยความที่ว่าเราเราในเวิร์กช็อปเนี้ยมันมีหลาย ๆ element ที่จะต้องคุยกับพวกเซนเซอร์เอ่อซึ่งมันเป็น input output แล้วหลาย ๆ กรณีเราอาจจะต้องไปคุยกันอยู่ใน microcontroller ไปคุยในอยู่กับพวกเอ่อบอร์ดอันเล็ก ๆ เนี่ย ซึ่งส่วนมากมันจะต้องใช้ภาษา C หรือ C plus plus ก็เลยผมก็เลยจะต้อง cover อันนี้ก่อน แล้วก็เราจะ cover basic data structure นะครับ อย่างเช่นพวก list หรือหรือ queue นะครับ เอาไว้เก็บข้อมูล แล้วดูว่ามันทำงานยังไง จะสร้างมันขึ้นมาได้ยังไง อ่า อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาหลักๆของโมดูลแรกนะครับ ถ้าใครเคยเรียนแล้ว ถ้าใครเคยเขียนโค้ดใน C ทำ linked list เป็นทำเขียน stack เขียน queue บนบน C เป็นก็ข้ามไปได้เลยนะครับ ไปนั่งทำ assignment ซึ่งผมมั่นใจมากว่าถ้าเขียนโค้ด C เป็นเนี่ย ชั่วโมงเดียวเสร็จ เสร็จทั้งหมดไม่ได้ยากเลย แต่ว่าสำหรับพี่ๆน้องๆในในในเวิร์กช็อปนี้นะครับ ที่อาจจะเอ่อยังไม่เคยเขียน C มาก่อนเนี่ยมันมันจะเป็นช่วงปรับตัวแล้วกันสัปดาห์แรกจะได้แบบโอโอเคเคยเริ่มเคยเขียนแล้วพอเห็นภาพคร่าวๆแล้วเห็นผม demo อะไรสั้นๆ ให้เข้าใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะ cover นะครับอาจจะเป็นสิ่งที่หลาย ๆ ในหลาย ๆ คลาสสมมุติพวกเราเรียนสมมุติมหาลัยในประเทศไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้อาจารย์อาจจะไม่ได้ cover ฝั่งนี้ละเอียด แต่ว่า ถ้าเรามองนึกภาพโปรแกรมเมอร์ในประเทศไทยเนี่ยเขาเขียนคอมพิวเตอร์เป็นอะไรเขาเห็นมันเป็นกล่อง magic อันหนึ่งที่เราเขียนโปรแกรมแล้วมัน run ได้ อันนี้ผมจะสอนว่าไอ้ไอ้เวลาเรา run โปรแกรมเราคิดมีเรามีโปรแกรมอยู่อันหนึ่งเขียนบนภาษา C ก็ได้ Java อะไร Python ก็ได้ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงอยู่ดีมันไป run คอมพิวเตอร์ได้ เพราะคอมพิวเตอร์มันทุกอย่าง based on electric เอ่อ circuit มันก็ส่งอิเล็กตรอนวิ่งมาวิ่งมา แล้วกลายเป็นตัวเลข แล้วกลายเป็นอะไรสักอย่างที่เป็นโปรแกรมของเรา มันเกิดอะไรขึ้น ผมก็จะ cover อันนี้สั้นๆ ได้เห็นภาพนะครับ เพราะว่าผมมองว่าถ้าเรามีความเข้าใจว่าสิ่งที่เราเขียนสิ่งที่เราทำมันเกิดอะไรขึ้น เราจะสามารถสร้างความ เข้าใจในเนื้อหาได้ลึกซึ้งขึ้น แล้วมันจะทำให้เราสามารถเอาไปต่อยอดได้ไกลขึ้นนะครับ อ่า structure ของเราก็อย่างที่บอกเป็นออนไลน์เลคเชอร์นะครับ ผมจะโพสต์อยู่ใน YouTube ของผมเอง อันนี้ขอให้ทุกคนไปดูก่อน ดูก่อน เสร็จแล้วในแต่ละเลคเชอร์ผมก็จะบอกอ่าวันนี้มี in class exercise คืออะไรบ้าง วันนี้มี assignment คืออะไรบ้างนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเราจะมี office hour อันนี้ผมเรียกว่า live session แล้วกัน ก็คือมันจะไม่ได้ผมจะไม่ได้สอนอะไร ผมจะไปนั่งเฉยๆในใน Discord แต่ว่าทุกคนสามารถเข้ามาแล้วก็ถามคำถามว่า เอ้ย ผมติดตรงนี้มี พยายามจะเขียนโค้ดแบบนี้อยู่ แต่ว่าไม่ไม่แน่ใจว่าต้องทำยังไง เกิดอะไรขึ้น compile ไม่ผ่าน เอ่อ run ไม่ได้อะไรเงี้ยครับ ก็ทำยังไงบ้าง นี้สัปดาห์นี้ผมก็จะไปมี live session อยู่ประมาณ สี่ วันของสัปดาห์ก็ด้วยความที่ผมมีติดเรื่องภาระงานสอนหลาย ๆ อย่าง ด้วยเพราะว่าตารางมันมันชนกันเยอะมากนะครับ ก็ เอ่อก็ก็อาจจะเป็นไม่เวลาไม่จำนวนชั่วโมงจะไม่ได้เยอะมาก ผมจะเน้นให้ทุกคนทำ assignment ไปก่อน ต้องไปลองทำ assignment มานะครับ แล้วเรามาจะมาถามคำถามกันใน live session กัน มี assignment สอง อัน ถ้าส่ง late ผมก็จะขออนุญาตไม่เกรดนะครับ มันเป็น deadline แล้วก็ควรจะทำให้ตาม deadline ให้ได้ ถ้ามันไม่ทันจริงๆ กรุณาบอกผมก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเออมันมันพอจะ relax ตรงไหนได้บ้างนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเรื่อง collaboration อันนี้เป็นนิสัยแย่ๆของคนไทยนะครับ ที่เป็นนักลอก เอ่อผมเกลียดการลอกมาก ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้ประเทศมันไม่พัฒนา เอ่ออย่างหนึ่งที่ผมจะ ทำก็คือถ้าผมเห็นว่าใครลอกการเอ่อหรือไปก๊อปโค้ดอะไรมาจากอินเทอร์เน็ต โดยที่ไม่ไม่ได้อธิบายว่าไปก๊อปมาจากไหน แล้วไม่เข้าใจว่าโค้ดมันทำงานยังไงเนี่ย ผมจะให้ศูนย์ แล้วก็ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งก็คือคุยกันได้ ถามคำถามด้วยกันได้ ถามว่า debug ยังไง รันยังไง เอ่อ ถ้าต้องการทำอย่างเงี้ย มันมีวิธีไหนได้บ้าง พวกเนี้ยคุยกันได้ ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ สิ่งที่มีพลังมากๆ การทำงานร่วมกันเนี่ยมันสำคัญมากๆ ถ้าเราทำงานร่วมกันไม่ได้ เราก็จะ เอ่อ ก็เหมือนที่ประเทศไทยเป็นอยู่ ทำงานร่วมกันไม่ค่อยได้ เอ่อ อันเนี้ยจำเป็นและมันจะทำให้เราสามารถ เขา ผมใช้คำว่า elevate แล้วกัน มัน มัน มันทำให้ เอ่อ ความสามารถในการแข่งขันเราสูงขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราทำงานร่วมกันได้ แต่ว่าอย่าลอก เพราะว่าเวลาเราลอกกัน โดยเฉพาะอย่าง อย่างในเวิร์กช็อปหรือการบ้านเนี่ย ลอกกันแล้วคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างคนลอก ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย แล้วคุณจะเสียเวลาในสัปดาห์ละ ยี่สิบ ชั่วโมงเพื่ออะไร ในเมื่อทำเสร็จ เรียนเสร็จปั๊บ ฟังเสร็จปั๊บ แล้วคุณไม่ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มมา ได้ ได้ประกาศโง่ๆตอนท้ายออกมาหนึ่งอัน แล้ว แล้วคุณก็ลืมไปว่าสิ่งที่คุณควรจะต้องทำอ่ะ ก็คือคุณควรจะต้องเข้าใจว่าไอ้ ไอ้เนื้อหาเนี้ยมันทำงานยังไง ไม่ใช่เข้าใจว่าผมได้ประกาศเสร็จแล้ว ผมเป็น อ่า ผมรู้แล้ว take class นี้จบ จบ จบกัน ไม่ใช่ ถ้า ถ้าคุณคิดว่าได้ประกาศเสร็จแล้วไปลอกเพื่อนเอาแล้วก็จบเนี่ย เดี๋ยวผมมั่นใจว่าอีกสัก สองสาม ปี คุณ คุณ คุณก็จะไม่สามารถ implement สิ่งที่คุณควรจะต้อง implement ได้ แล้วก็ตกงานอยู่ดีนะครับ กรุณาอย่าลอก อย่าลอกนะ แล้วก็ เอ่อ เรื่อง เอ่อ อย่างที่บอกก็อย่าแชร์โค้ดกัน แต่ว่าอย่า อย่าก๊อปโค้ด อย่าไปนั่งดูจอเพื่อน แล้วก็เขียนโค้ด หรือจะให้คนอื่นมาเขียนโค้ดให้ อันนี้มันไม่ได้ส่งเสริมการเรียนรู้เลย แต่ว่าถ้าสมมุติอยากจะเข้าไปใน Discord แล้ว discuss ว่า เฮ้ย assignment ตรงนี้มันแบบ ผมไม่เข้าใจว่าแล้วจะทำอย่างนี้ได้ยังไง แล้วไป discuss กัน ไปนั่งคุยกันถกกันว่าทำไงดี อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆ ควรจะต้องทำ ควรจะต้องทำ มันจะทำให้เราเรียนได้เร็วขึ้น คือเหมือนแทนที่จะเรียนคนเดียวเราช่วยกันเรียน อ่า เหมือนแบบตั้ง ตั้งกลุ่มถกกัน ด้วยความที่ทุกอย่างเป็นออนไลน์ ที่ผมบอก Discord เป็นจุดที่ดีมาก นัดกันเลยแบบ เอ้ย บ่ายสามว่างกันไหมครับ มานั่งถกกันดีกว่า ตรงนี้ทำไงอ่ะ มันก็เหมือนกันไปนั่งร้านกาแฟป่ะครับ ก็นั่งคุยกันได้ แชร์จอได้ เราแค่ไม่เห็นหน้าเพื่อน จริงๆแชร์ แชร์ไปให้เห็นหน้าเพื่อนยังได้เลย ทำได้หมดนะครับ ก็เดี๋ยวนี้เรามีแพลตฟอร์มมากมายที่จะช่วยให้เราเรียนรู้ได้เร็วขึ้นนะครับ เอ่อ plagiarism policy คำว่า plagiarism คืออะไร คือการลอกเนี่ยแหละครับ ถ้าลอกผมก็ให้ศูนย์ เพราะว่าถือว่าคุณไม่ได้ทำงานเอง นะใครนะครับ เอ่อ conflict นี่ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะเราไม่มี เอ่อ exam เอ่อ expectation ของผมเนี่ย มันก็จะมี material ใหม่ๆ ถ้าใครไม่เคยเขียนโปรแกรมโดยว่าไม่เคยเขียนบน C มาก่อน ก็อาจจะมีอะไรที่งงๆ ก็กรุณาเข้ามาถามใน live discussion นะครับ หรืออีเมลมาหาผมได้ เอ่ แล้วด้วยความที่ถ้าไม่เคยเขียน C มันจะเป็นภาษาใหม่ มันอาจจะงง คือมันมีความงงอยู่แล้วผมเข้าใจ ก็อาจจะต้องเตรียมเวลานิดนึงสักชั่วโมงของชั่วโมงมาเพื่อเข้าใจตัวตัวเนื้อหา เขาทำความเข้าใจกับ assignment ว่าจริง ๆ ที่ผมถามเนี่ยมันคืออะไรเอ่อ assignment ทั้งหมดผมเขียนเป็นภาษาอังกฤษ เป็นอีก requirement หนึ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนฝึก การที่รู้และอ่านภาษาอังกฤษได้สำคัญมากที่จะให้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 เราได้ปรับตัวและ catch up กับเทคโนโลยีในโลก คือคือถ้าเราอ่านได้แค่ภาษาไทยเข้าใจแค่พวกเอ่อเว็บภาษาไทยเนี่ย ไม่มีประโยชน์มองไม่ตรงๆเลยว่าไม่มีประโยชน์ เพราะว่าเหมือนเราอยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แต่ว่าเรามีข้อจำกัดเรื่องภาษา แล้วเราบอกว่าเราไม่สามารถทำความเข้าใจอะไรได้เลย ไม่เราไม่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษ แต่เราต้องอย่างน้อยอ่านแล้วเข้าใจว่าประโยคนี้แปลว่าอะไร ประโยคนี้แปลว่าอะไร ตอนแรก ๆ มันจะใช้เวลานิดนึง ก็อาจจะรบกวนต้องปรับตัวนิดนึงนะครับ มันเป็นการปรับตัว คือเราต้องปรับตัวเพื่อให้ทันกับโลก ไม่งั้นถ้าเราทันกับโลกไม่ได้ เราก็จะเป็นคนที่เป็นอยู่ช้าๆ แล้วคนก็ไปหมดแล้ว ก็ก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกัน อีกอันหนึ่งก็คือ editor คำว่า editor คืออะไร ก็คือเวลาจะเขียนโค้ดเนี่ยมันมันมีโปรแกรมหลาย ๆ แบบที่เอาไว้ใช้เขียนโค้ด develop code หรือว่าเอาไว้ลองรันโค้ดก็ได้คราวนี้เราเขียนเองนะครับ ก็ถ้าใครใช้ Windows อยู่ผมก็แนะนำไอ้ Visual Studio Code นะครับ วี เอส Code ถ้าใช้ Mac Xcode ก็เป็นเป็นแพลตฟอร์มที่ดีนะครับ ถ้าใครใช้ Linux อยู่สุดยอดมากนะครับ ก็ใช้ Vim กับ Emacs ก็ได้ครับ Vim ปกติผมใช้จะใช้ Vim ตลอดนะครับเอ่อถ้าใครไม่อยาก set up บนเครื่องตัวเอง ก็อันนี้พอดีผมได้ลองใช้คร่าวๆแล้วแหละก็ดีเหมือนกัน online จี ดี บี ดอท คอม นะครับ มันเป็น online C compiler เราสามารถไปเขียนโค้ดบนนั้นได้เลย แล้วกด run แล้วเขียน input ของเราเองได้ test ได้นะครับ หรือถ้าใครใช้ Windows แล้วไม่อยากใช้ วี เอส Code หรือไม่มี license นะครับ ใช้ Notepad plus plus ก็ได้เหมือนกัน เวลาผมอยู่บนเครื่อง Windows เนี่ยผมก็ใช้ Notepad plus plus อยู่ อย่าใช้ Notepad Notepad plus plus เป็นโปรแกรมที่ไม่ใช่ Notepad ที่เราสามารถไปดาวน์โหลดได้ฟรี แล้วก็เอามา develop code ในหลาย ๆ ภาษาได้นะครับเอ่อ lecture ศูนย์ของเราก็จบแค่นี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพอ lecture หนึ่งเราจะเริ่ม cover ตัวเนื้อหาแล้ว โอเคนะครับขอบคุณมากครับ